นางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยว่าหลังการประชุมส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมล่าสุดได้พิจารณาเห็นชอบให้กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเตรียมขอขึ้นบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ รายการได้แก่ตำนานสุบินกุมารเพลงทรงเครื่องผ้าเกาะโซ่ยิงคันกระสุนตำนานพระนางสร้อยดอกหมากตำนานเขานางหงเรือมอันเรบุญเดือนสามนมัสการพระธาตุพนมเสือกกจันทบูรณ์และผ้าหม้อห้อมซึ่งที่ผ่านมากระทรวงวัฒนธรรมได้ประกาศขึ้นทะเบียนบัญชีมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จนถึงปัจจุบันรวมมีทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบหก รายการ นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบเอกสารราชการนะคะให้รายการประเพณีลอยกระทงในประเทศไทยเสนอเป็นรายการตัวแทนมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติต่อยูเนสโกค่ะโดยมอบหมายให้คณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องพิจารณารายละเอียดความถูกต้องสมบูรณ์ของเอกสารภาพนิ่งและวีดิทัศน์ให้สมบูรณ์ก่อนที่จะมอบกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเพื่อดำเนินการเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาเห็นชอบก่อนนำเสนอต่อยูเนสโกภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายการที่ขึ้นบัญชีในประเทศแล้วคณะกรรมการยังเห็นชอบรายงานข้อมูลสถานะมรดกภูมิปัญญาที่ขึ้นทะเบียนต่อยูเนสโกได้แก่โขนนวดไทยโนราและสงกรานต์